ตรงนี้คือเราจะพาเข้าถ้ำนาคาธิบดีวัดป่าศรีมงคลรัตนารามจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นถ้ำที่สร้างขึ้นมานะคะ รอบๆจะมีพญานาค ห้าเศียร ที่มีขึ้นไปข้างบน หางอยู่ข้างบน ยังมีพระพุทธรูป
สามองค์สามสีนะ เข้าไปสามสี่